รีวิวรถเข้าใหม่ รีโวตู้ทึบปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองจุดสี่ Entry กับเลขไมล์หลักหมื่นเกียร์ออโต้ใครตามหาอยู่จัดได้เลยค่ะ เกียร์ออโต้เป็นรถที่หายากมากๆนะคะรุ่นนี้วันนี้จัดมาให้แล้วนะคะ ลูกค้าใครสนใจนะคะ สามารถดูคลิปนี้ตามไปพร้อมกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เซลเอจะพามาชมรถตู้ทึบเกียร์ออโต้กันบ้างนะคะ รถเข้าใหม่คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ Entry นะคะ ลูกค้า ไมล์ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ค่ะ รถสวยเดิมโรงงานนะคะ คัดรถตอนเดียวมาใส่ตู้ใหม่ให้นะคะ ขนาดความสูงของตู้สูงสองเมตรสิบลงเล่มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ก็จะได้ในส่วนของโฉมหน้าหมูป่าค่ะ กระจังหน้าสีดำตัดกับสี เทานะคะทำให้รถนะคะบอกเลยว่านะคะ สวยโดดเด่นนะคะ สุขุมนุ่มลึกนะคะ ใครชอบโทนสีนี้จัดได้เลยนะคะ สีที่ดูแลง่ายนะคะ ร่องรอยการใช้งานแทบหาไม่เจอเลยค่ะ รถสวยกิ๊กกันเลยทีเดียว ในส่วนของตัวยางนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบ ห้า นะคะ ลูกค้ายางปี ยี่สิบห้า ยางใหม่ทั้งสี่เส้น แล้วก็ฟิล์มเดิมโรงงานค่ะ สภาพฟิล์มก็สวยเดิมนะคะ ไม่มีรอยขาด ได้คิ้วกันสาดมาด้วย ร่องรอยการใช้งานแทบหาไม่เจอจริงๆนะคะ ขอบกระบะค่ะเดิมโรงงานเม็ดอาร์คเรียงตัวกลมสวย ไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนค่ะ ลูกค้าตรวจเจอรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ ในส่วนของเชื้อเพลิงก็จะใช้น้ำมันดีเซล บี เจ็ด นี่ ยางนะคะ ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า แต่ถ้าใครไม่อยากได้ ล้อนี้นะคะ อยากได้เป็นล้อแม็กหรือล้อบรรทุกก็สามารถนะคะ แจ้งได้นะคะ เราแก้ไขเพิ่มเติมให้ได้ค่ะ แจ้งความต้องการของลูกค้าได้เลย ตู้ได้มาตรฐานสูง สองเมตรสิบ ข้างในใส่สัมภาระได้เยอะนะคะ เป็นไม้กระดานอัด แล้วก็หลังคาก็เทิร์นของได้ ฝาปิดล็อกแน่นหนาสามารถคล้องกุญแจได้ผู้หญิงก็ขับได้ผู้ชายก็ขับดีนะคะ ระบบไฟไม่ว่าจะเป็นไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอย เช็คให้ติดทุกดวงนะคะ ฝาปิดด้านหลังก็ เดิมๆค่ะ เม็ดอาร์คเรียงตัวกลมสวยไม่มีบิดเบี้ยวนะจ๊ะ ช่วงล่าง เพลาเดิมค่ะ ล้อสแปร์มีมาให้ครบนะคะ ออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกจังหวัดค่ะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทย ถ้าสนใจรถของเราสามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ เช็คเงินดาวน์ยอดผ่อนกันเข้ามาได้นะคะ ใครดูรถไม่เป็นก็ดูตามเซลเอได้เลยคลิปนี้นะคะ มาดึงขอบประตูดูกันได้เลย สำหรับประตูก็เป็นประตูไฟฟ้านะคะ หัวน็อตแผงประตูด้านข้าง ไม่มีรอยขยับค่ะ ใครมีเพื่อนเป็นช่างมีทีมงานเป็นช่างสามารถพามาดูรถได้นะคะ สาขาสนามบินจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ อยู่ใกล้กับมอตาปีเก่านะคะ ใกล้สนามบินสุราษฎร์แค่หนึ่งกิโลเท่านั้นนะคะ ใครไม่สะดวกมาลูกค้าออนไลน์ก็ดูตามเซลล์เอได้เลยคลิปนี้นะคะนี่เม็ดอาร์คนะคะ เรียงตัวกลมสวยไม่มีบิดเบี้ยว เวลาโรงงานเขาประกบชิ้นส่วนหลังคาด้านบนกับแผ่นด้านในก็ส่วนโค้งจะตรงกันแบบนี้นะคะ กุญแจได้มาครบนะคะ ลูกค้าทั้งสองดอก มาดูเลขไมล์กันค่ะ นี่เลยนะคะ ไมล์แท้นะคะ ลูกค้า หน้าจอก็จะได้หน้าจอสัมผัสเป็นเกียร์ออโต้ แอร์อะไรเราก็เช็คให้เรียบร้อยแล้ว เบาะผ้านะคะ ลูกค้าได้เป็นเบาะผ้า หลังคาด้านบนก็สะอาดสะอ้านค่ะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งด้านซ้ายกันต่อ ออกได้ทุกจังหวัดออกได้ทุกอาชีพนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยนะคะ สอบถามโทรตรงมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก เซลเอเสรีไทยรถสวยค่ะ เอกสารขึ้นอยู่กับอาชีพผู้ซื้อนะคะ โชว์รูมใหญ่ได้มาตรฐานค่ะ คัดรถเกรด เอ มาให้นะคะ มีไฟแนนซ์รองรับเป็น สิบ แบงค์เลยนะคะ เข้าเงื่อนไขธนาคารไหนเราก็ไปธนาคารนั้นกันนะคะ เม็ดอาร์คฝั่งด้านซ้ายค่ะ นี่เรียงตัวกลมสวยไม่มีบิดเบี้ยว ไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอนค่ะลูกค้า ตรวจตรวจเจอรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ ก็จะมีช่องนะคะ คูบ็อก เวลาซื้อนมซื้ออะไรมาเย็นๆ กาแฟอะไรก็ใส่ได้นะคะ เก็บความเย็นได้ คู่มือก็มีมาให้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยจ้า วิธีการดูห้องเครื่องเบื้องต้น หัวน็อตฝากระโปรงอะไรต่างๆ ก็ตามกันมาได้เลยค่ะ พามาชมกันแบบทุกจุดกันเลย มาค่ะ มาดูห้องเครื่องรถกันนะคะ มาที่แผงด้านหน้ากันก่อนเลย หัวน็อตแผงด้านหน้านะคะ เกลียวน็อตไม่แตกไม่มีรอยขยับค่ะลูกค้า แผงด้านหน้านะคะ เดิมๆค่ะ คานด้านหน้า รหัสคานก็ยังคงอยู่ครบนะคะ คานเดิม หัวน็อตคานก็ไม่มีรอยขยับ เกลียวน็อตไม่แตกค่ะลูกค้า จุดสำคัญสำคัญก็แผ่นเพจ หมายเลขเครื่อง หมายเลขคัทรีต้องตรงกับสำเนาหน้าเล่มนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยขยับค่ะ แผ่นกันความร้อนสภาพสวย ฝากระโปรงเดิมโรงงาน หัวน็อตด้านซ้ายด้านขวาก็คือไม่มีรอยขยับนะคะ ยิ่งห้องเครื่องยิ่งสวยเลยค่ะลูกค้านะคะ สะอาดสะอ้านเจ้าของเดิมดูแลดีจอดที่ร่มนะคะ หาสนิมแทบไม่เจอเลยค่ะลูกค้าให้ดูความใหม่ของห้องเครื่องนะคะ สามารถซูมดูได้เลย ของเหลวน้องเอถ่ายให้เรียบร้อยนะคะ น้ำมันเครื่องถ่ายให้ หนึ่งหมื่น กิโลวิ่งยาวๆไปเลยนะคะ แบตเตอรี่เช็คแล้ว ใครอยากจะเข้ามาดูรถจริงก็มาได้นะคะ สาขาสนามบินจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ เสรีไทยรถสวยนะคะ โทรตรงหาน้องเอได้นะคะ ขอรูปเพิ่มเติมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า เก้า สอง ห้า หก นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก เช็คเงินดาวยอดผ่อนหรือขอรูปรถเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ค่ะลูกค้า ออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกจังหวัดนะคะ ถ้าใครสนใจรถคันนี้นะคะ เอกสารง่ายๆขึ้นอยู่กับอาชีพผู้ซื้อค่ะ ถ้าเป็นชาวสวนนะคะ ใช้เอกสารสวนสำเนาโฉนดสปกทบห้านะคะ หรือว่าจะเป็นสมุดเกษตรกรเล่มเขียวใช้แค่สำเนานะคะ ในการยื่นประกอบสวนยางสวนปาล์มนะคะหกไร่ก็สามารถออกรถได้แล้วนะคะ หรือถ้าใครมีน้อยกว่านี้ห้าไร่อะไรก็ปรึกษากันเข้ามาได้ แต่ถ้าเป็นสวนทุเรียนนะคะ เริ่มต้นที่สองไร่ก็พอแล้วนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ สวนติดพ่อติดแม่ลูกเอามาใช้ได้นะคะ ถ้าเป็นชาวสวนใช้สามอย่าง สำเนาเอกสารสวน สำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านค่ะ แต่ถ้าเป็นพนักงานเงินเดือนนะคะ เอกสารที่ใช้ก็จะมีในหนังสือรับรองเงินเดือนหรือ statement ที่เงินเดือนเข้า ย้อนหลังหกเดือน ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนใช้สี่อย่างนะคะ ใครมีสลิปเงินเดือนใช้สลิป ใครมีหนังสือรับรองเงินเดือนใช้หนังสือรับรองเงินเดือน อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ลูกค้า ถ้าเป็นอาชีพค้าขายบ้าง ค้าขายไม่ได้เดินบัญชีก็สามารถออกได้นะคะ ขายหมูขายไก่ขายลูกชิ้นขายปลา ขายอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าทำจริงปรึกษาได้นะคะ ไม่ได้เดินบัญชีก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่มีทะเบียนการค้า เอาบิลซื้อของมาก็ได้ค่ะ ง่ายๆ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ปรึกษาเซลเอได้ ถ้าเป็นเจ้าของกิจการร้านค้าร้านของชำร้านเสริมสวย ใครมีทะเบียนการค้ายื่นทะเบียนการค้า ใครไม่มีก็เอาบิลที่ซื้อของมาได้เลยค่ะ ลูกค้าบิลที่ซื้อของเข้าร้านนะคะ เรียกได้ว่าง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก อาชีพรับเหมาแทงปาล์มของเรารับนะคะ รับจัดไฟแนนซ์ลูกค้าอาชีพรับเหมาแทงปาล์มรับเหมาก่อสร้าง ออกได้นะคะ ลูกค้าปรึกษากันเข้ามาได้ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทย โทรหาน้องเอได้เลย ขอรูปเพิ่มเติม ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก เช็คเงินดาวยอดผ่อนให้คำนวณให้ได้เบื้องต้นนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะลูกค้าซื้อรถกับเซลเอนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่โอเคก็ไม่เป็นไรนะคะ ปรึกษาครอบครัวได้นะคะ ประวัติดีจะเต็มฟรีดาวได้ค่ะลูกค้าออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกจังหวัด เงื่อนไขนะคะ อายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ค่ะ อายุงานน้อยก็ออกได้นะคะ สวนติดพ่อติดแม่ลูกซื้อได้นะคะสำหรับรถตู้ทึบของเรามีให้เลือกทั้ง Isuzu D-Max และ Revo นะคะ มีทุกสีค่ะ สีขาว สีเทาดำ สีเทานะคะ อยากได้สีไหนประมาณไหนก็ทักทายสอบถามพูดคุยกันเข้ามาได้ ลูกค้าออนไลน์นะคะ จองเข้าบัญชีบริษัทพันเดียวไม่สะดวกมา น้องเอจัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านนะคะ จัดผ่านแล้วไม่สะดวกมารับรถน้องเอมีบริการส่ง ไปถึงไม่สวยไม่ตรงปกลูกค้ายกเลิกได้เลยค่ะ น้องเอคืนมัดจำให้เต็มจำนวนนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากได้รถวิ่งงานนะคะ สามารถทักมาพูดคุยสอบถามกันได้นะคะ หรือจะมาเที่ยวที่นี่ก็เสรีไทยรถสวยสาขาสนามบินจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ แจ้งพิกัดกันอีกสักนิดนึงนะคะ ลูกค้าเสรีไทยรถสวยมี สาม สาขาค่ะ สาขากรุงเทพอยู่หนองจอกมีนบุรีนะคะ สาขาสุราษฎร์ธานีมี สอง สาขาค่ะ สาขาที่อัดคลิปอยู่ตอนนี้จะเป็นสาขาสนามบินนะคะ อยู่ใกล้กับมอตาปีเก่า อยู่ใกล้กับสนามบินสุราษฎร์แค่ หนึ่ง กิโลเท่านั้นนะคะ อีกหนึ่งสาขาก็อยู่ในตัวเมืองสุราษฎร์นะคะ สาขาสี่แยกตาปานค่ะ สนใจรถรุ่นไหนสาขาไหนสามารถทักมาพูดคุยสอบถามรายละเอียดกับเซลล์ เอ ได้นะคะ ประวัติเครดิตดีออกรถเริ่มต้น หนึ่งพันห้าร้อย บาท พร้อมประกันป หนึ่ง ครบเลย ใครสนใจก็อย่าลืมทักทายสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยค่ะ